คุณและเขาเนี่ยจะสามารถตัดใจ move on จากกันและกันได้หรือไม่ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างคนต่างคิดว่า เราจะสามารถที่จะ เดินไปข้างหน้าต่อไป โดยไม่มีกันและกันได้ แต่ว่า โชคชะตา ได้นำพาให้คุณทั้งคู่ ได้กลับมาวนเวียนคิดถึงกันและกัน คิดย้อนไปย้อนมา คิดถึง จนไม่สามารถที่จะ นำกันและกันออกจากหัวได้เลย เพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่โชคชะตากำหนดมาแล้ว ตัวเดินออกไปแต่ใจนี่อยากจะพุ่งทะยานเข้าหากันเหลือเกิน คุณทั้งคู่ต่างคนต่างอยากที่จะกลับมาคุยกัน อยากมาปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นความสมบูรณ์ เป็นความสุขของกันและกัน คุณมีความสุข ที่ได้อยู่ด้วยกันได้เจอกัน อีกทั้งยังคุณทั้งคู่ก็เป็นโลกของกันและกัน เป็นความสุขของกันและกันอีก แม้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณพยายามที่จะ move on พยายามตัดใจ พยายามที่จะไม่ติดต่อกัน พยายามนิ่งเงียบใส่กันและกัน ข่มใจก็แล้ว อย่าโทร อย่าส่องนะ เราจะต้องทำให้ได้ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ในเมื่อ ความรักของคนทั้งคู่เนี่ย มันได้แน่นแฟ้นกันเหลือเกิน คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะตัดใจออกจากกันได้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณทั้งสองก็จะกลับมาแต่งงานกัน ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันนะคะ สุดท้ายคุณก็จะได้กลับมาเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน เพราะว่านี่คือพรหมลิขิตค่ะ คุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน คุณเกิดมาเพื่อคู่กันนั่นเอง แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้คุณต้องแยกจากหรือไม่เข้าใจกัน แต่สุดท้ายคุณทั้งสองก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เพราะว่าคุณทั้งสองต่างคนต่างรักกันมาก และคุณก็เป็นเนื้อคู่ของกันด้วย คือไม่มีอะไรที่จะแยกจากคุณทั้งคู่ได้อะค่ะ นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับความรักของคุณด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือคู่แท้ของคุณ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ